เงิน 5 ล้านที่ยืมไปคืนหรือยัง แฟนคลับหลายคนยังสงสัย แต่ก็ไม่กล้าถามน้องเบสตรงๆนะครับว่าเงิน 5 ล้านที่เขายืมไป เขานำมาคืนหรือยังคะ แต่สิ่งที่เบสได้ออกมาพูดและออกมาเผยความในใจ เหมือนน้องเบสจะพูดในเชิงที่ว่าอะไรให้ไปแล้วก็จะไม่ขอคืนค่ะ หรืออะไรที่เคยให้ไป ของเหล่านั้นก็ถือว่าเบสให้แล้ว แต่สำหรับเงิน 5 ล้าน แฟนคลับยังคงสงสัยอยู่ว่าเขาเอามาคืนหรือยังคะ ปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่าถ้าเรารักคนใดคนหนึ่งเราก็อยากจะให้ของกับเขา สิ่งไหนที่เราให้เขาได้ เราก็อยากจะให้ใช่ไหมล่ะครับ แต่การให้แน่นอนว่าให้แล้วก็ต้องให้เลยใช่ไหมล่ะครับ แต่การยืมมันก็คนละความหมายกับการให้นะครับ ถ้าหากว่ายืมไปแล้วก็ควรจะเอามาคืนใช่ไหมล่ะครับ เพราะว่าถ้าให้ไปแล้วก็คือให้ไป แต่ถ้าหากยืมก็ต้องเอามาคืน ชาวเน็ตเลยอดคิดไม่ได้ว่าเงินจำนวนเยอะมากมายขนาดนั้น ถ้ายืมแล้วก็ควรจะคืนไม่ใช่เหรอ ตกลงว่าคืนหรือยังคะ แต่สำหรับน้องเบสแล้วความเสียใจน่าจะไม่ใช่แค่เรื่องเงินเท่านั้นครับ ความรู้สึกของเธอที่บริสุทธิ์และไว้เนื้อเชื่อใจความรักในครั้งนี้ แต่สุดท้ายแล้วความรักของเธอนั้นมันไม่ได้มีความหมายกับอีกฝั่งเลยครับ ทุกคนคิดเห็นอย่างไรก็ลองคอมเมนต์กันมาหน่อยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปข่าวสารสำคัญต่างๆมาให้ท่านได้รับชมในทันท่วงที ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ